ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟซีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ำคืนนี้นะคะ แอดสิพาท่านผู้ชมมาอัปเดตตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยของเจ๊นางเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ทุกสำนัก เพราะว่าบ่ได้พบกันหลังหวยออก เพราะว่าพอตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยออกไปแล้วก็มาต่อลาวค่ะท่านผู้ชมค่ะ ลงลาวของพ่อคนสารคามเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เลยมาทบทวนตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยแอดเฮ็ดแล้ว แต่ว่าบางส่วนยังบ่ทันได้เรียบร้อย เดี๋ยวเฮ็ดให้เรียบร้อยซะก่อนแอดจะสิลงเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะเนาะ เบิ่งซะก่อนค่ะท่านผู้ชมค่ะว่าตัวเลขแนวทางตัวใดเข้า สำนักใดเข้าแน่เนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางที่เข้านะคะ 50 63 56 อันนี้คือรางวัลที่ 1 เลขล่าง 31 เลขหน้าสามตัว 131 โอ้ย
อ่ะ ใครอยากได้เลขเด็ด เริ่ม
131 กับ 012 เลขท้าย 022 กับ 209 นะคะ กับ 209 ตัวเลขแนวทางของเจ๊นางเข้าไปที่ 5 เข้าไปที่ 5 นะคะ 5 56 ส่วนเลขล่าง เลขล่าง เลขล่างก็มา 4 กับ 5 บ่เข้า ชน 4 กับ 5 มา 5 ตัวเดียวนะคะ 56 นะคะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางที่เข้ามาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ก็คือเข้า 5 นะคะ เข้า 5 เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เบิ่งดูตัวเลขแนวทางของเจ๊นาง เข้าไหมคะ ตัวกลับ ผลก็คือ 356 นะคะ 356 ล่างเป็นยังไงล่าง ล่างไม่เข้านะคะ ล่างบ่เข้า ได้บนเนาะค่ะเนาะ ได้บน แอดบอกให้กลับทุกตัวนะคะ 65 56 ชุดปลดหนี้เป็นยังไง ชุดปลดหนี้ โอ้ย บ่เข้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ชุดปลดหนี้เนาะ 356 ชุดปลดหนี้ไม่เข้า แต่ว่าเน้นแฮงๆ 5335 เอฟซีของเจ๊นาง เจ๊นางบอกว่าให้เน้น 5335 เขาเจ้าไปเฮ็ดจั่งใดฮู้บ่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นไปจับหลักร้อย 0 ถึง 9 ใส่เลย แล้วก็เฮ็ดหกประตูพร้อม ได้ หนูถูกตรง แล้วก็โต๊ด เพิ่นส่งมาฝากแอดทำบุญ 500 ก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆ นะคะ ขอให้เอฟซีที่แบ่งปันน้ำใจมาให้เจ๊นางได้บุญ แล้วก็ได้พลากุศลส่งนำให้ถืกทุกงวดทุกงวดเด้อค่ะเด้อ ถืกทุกงวดทุกงวดนะคะ ของอาจารย์สารคาม 31 เข้าที่ 3 นะคะ 356 ล่าง 31 นายกคนที่ 31 แอดไปซื้อลอตเตอรี่ 31 บ่มี มีแต่ 13 ก็เลยได้ 31 <laughs> เลยได้ 13 ของพ่อพรหม ของพ่อพรหมหลุดค่ะท่านผู้ชมค่ะ ของพ่อพรหมหลุดเนาะ เข้าแต่ 5 356 ล่าง 31 นะ ของพ่อพรหมหลุด ของลุงหมานเป็นยังไง ของลุงหมาน 56 โอ้ แล้วเข้าโต๊ดตัวนี้ ลุงหมานเข้าโต๊ดค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่ แล้วบอก 653 มันออก 356 โอ้ ลุงหมาน ลุงหมานบ่ธรรมดา ลุงหมานบ่ธรรมดา ลุงหมานเข้าโต๊ด ล่าสุดลุงหมานบอกว่าเลขชุดสามตัวให้เพิ่มเติมมาคือ 653 เจ๊นางก็มักนำอยู่ เพราะมันตรงกับเลขเจ๊นาง เลขเจ๊นาง 53 เนาะค่ะเนาะ เอา ดีใจนำเด้อค่ะ ไผเป็นแฟนคลับเอฟซีของลุงหมานนี่ เข้าทั้งสองตัวเลย เข้าทั้ง 5 เข้าทั้ง 6 แล้วให้ 653 ต่อไปของพ่อช่างคม พ่อช่างคมเข้าที่ 5 นะคะ 56 โอ้ย จับใส่กันกับของหมู่พ่อช่างคม หมู่พ่อช่างคมได้ 6 พ่อช่างคมได้ 5 เลขออก 56 มึงดู 356 เอาใหม่ เอาใหม่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาใหม่ ต่อไปของคนสารคาม คนสารคาม พลาดบ่เข้านะคะ คนสารคามบ่เข้า ของลุงหมานล่างอย่างเดียว หลุด ล่างอย่างเดียว ออก 31 631 หลุดนะคะ ของเจ๊นาง ของเจ๊นางเข้าตัวนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟซีเอานี่ล่ะไปหมุน เอฟซีเอาตัวนี้ล่ะไปหมุน แล้วได้ แล้วว่าขอบคุณมากนะคะเจ๊นาง ว่าซั่น แล้วก็ค่าน้ำร้อนน้ำชามาทันที ตอบหมดแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของเจ๊นางเนาะค่ะเนาะ สรุปก็คือเข้า เดี๋ยวแอดให้เบิ่งอีกอันหนึ่ง ตัวเลขแนวทางที่ส่งให้ทางเอฟซีช่อง VIP เนาะค่ะเนาะ นี่ มาล้านเปอร์เซ็นต์ 4 กับ 5 เข้าที่ 5 นะคะ เข้าที่ 5 56 เลขหลัก 10 บนล่าง เข้าที่ 3 31 นะคะ อันนี้ 6 ไปหน่วย 56 เลขล่างอันนี้หลุดนะคะ ตัวจับคู่นี่ เข้าตรงๆ เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ จับคู่ เข้าตรงๆ โอ้ เข้าตรงๆ นะคะ เลขแอดมาเบิดสุโต เลขที่แอดได้มา 6 ตัวเดียว ได้มามื้อเลขออกนี่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าใผอยากได้จั่งทักแอดมาอีกเทื่อหนึ่ง เดี๋ยวแอดสิลืม วันหวยออกได้มา 6 มื้อเช้านี่ 6 บนตรงๆ แล้วก็เลขจากหม่องลับที่ลับอยู่เด้ แอดลงล่าสุด แอดลงล่าสุด คลิปล่าสุดของวันนี้ เช้าวันนี้ แอดลงให้ จะมี 6 แล้วก็จะมี 3 3 เพิ่นบอกว่า 3 ตัวเดียววิ่งเลย ก็มาอีหลี 3 ล่างจริงๆ นะคะ ตัวเลขแนวทางนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือ เป็นสูตรของเจ๊นางเนาะค่ะเนาะ สูตรของเจ๊นาง เที่ยวนี้มา 5 ออก 356 เข้านะคะ นี่ อันนี้มาทั้ง ว้าว เลขแอดเข้าทั้งหมดตัวค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขแอดเข้าทั้งหมดแหม นี่มึงดู นี่ 3 มา 5 มา 6 มา โอ้ โอ้ย ท่านผู้ชมค่ะ 356 เลขสูตรแอดแน่นอนอีหลี นี่เข้าเบิดเลย เข้าเบิดเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้าหมดเลยนะคะ เดี๋ยวบ่เป็นหยัง แอดเฮ็ดใหม่ เฮ็ดใหม่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขเข้าคัก เลขหลักเข้าคักนี่ 33 มา 356 เอา ไม่เป็นไร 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 4 กับ 1 มา 1 โอ้ เอา ไม่เป็นไรค่ะท่านผู้ชมค่ะ มีกำลังใจ เพราะว่าตัวเลขแอดเข้าเบิดเลย เข้าหมดเลยนะคะ เอาค่ะท่านผู้ชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้พอหอมปากหอมคอ อย่าลืมกดติดตามไว้ อย่าลืมกดแชร์ออกไปนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องเฮามารู้จักตัวเลขแนวทางนำ เจ๊นางจะพาไปต่องวดที่ 44 นะคะท่านผู้ชมค่ะ เอา นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ แอดเฮ็ดเลขต่อก่อน สวัสดีค่ะ